สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุนในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ชาวราศีเมถุนมักจะเป็นคนที่ช่างพูด ช่างเจรจา มีความคิด และก็มีจินตนาการสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆ ไพ่ชุดแรก King of Pentacles ไพ่เจ็ดดาบ สิบเหรียญ ในช่วงครึ่งแรกเดือนมกราคมปี หกแปด นี้ ชาวราศีเมถุนก็ค่อนข้างจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์มากในเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเงินเงินทองทอง คุณจะได้เงินทองเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยซ้ำ แต่อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่เจ็ดดาบในตำแหน่งที่สอง คุณคงต้องระมัดระวังในเรื่องที่จะไปทำการค้าร่วมกับใคร หรือว่าจะไปทำนิติกรรมสัญญาใดๆ ในเรื่องของกิจการงาน ซึ่งในภาพของไพ่เจ็ดดาบ ก็จะเป็นลักษณะของคนที่ถือดาบออกมาจากค่าย ด้วยอาการลับๆล่อๆ ซึ่งมันก็แสดงผลว่าคุณอาจจะมีการถูกหลอกถูกโกง หรือว่ามีสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ทำให้คุณเสียเปรียบได้ในระยะนี้ การทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ระมัดระวัง ชุดที่สอง สิบถ้วย The World ไพ่สองเหรียญ ในช่วงครึ่งแรกมกราคุณจะมีความสุข ความสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวเป็นอย่างมาก ช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้ไปท่องเที่ยวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัว และคุณก็มีเกณฑ์ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในส่วนตัวคุณเอง เพราะคุณได้ไพ่ The World ในตำแหน่งที่ห้า The World เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของสรรพสิ่งในโลก แต่อย่างไรก็ตามในช่วงต่อไปนี้คุณอาจจะเจอกับภาวะการเงินที่ตึงมือซะหน่อย คุณอาจจะต้องจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนเงินทองค่อนข้างมาก ซึ่งคุณหาได้มากก็อาจจะต้องจ่ายไปมากด้วยเช่นกัน ชุดที่สาม The Chariot หกถ้วย สองดาบ คุณได้ไพ่ The Chariot ตำแหน่งที่เจ็ด หมายถึงว่าคุณคงจะต้องใช้ ดุลพินิจและความสามารถในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ เพราะตำแหน่งที่เจ็ดเป็นตำแหน่งของปัญหาอุปสรรค แล้วก็ในภาพเนี่ย The Chariot เป็นขุนศึกนั่งบนรถที่เทียมด้วยสฟิงซ์ขาวกับดำ ซึ่งมัน แสดงให้เห็นว่าคุณจะต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณพินิจพิจารณาแล้วว่ามันก่อให้เกิดผลดีกับตัวคุณเองมากที่สุด ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อเข้ามาจากเพื่อนเก่าคนรักเก่า ซึ่งอาจจะ มีเรื่องของปัญหาต่างๆมาให้คุณช่วย ซึ่งในอีกทางหนึ่งการเข้ามาของ เพื่อนเก่าแฟนเก่าก็อาจจะนำพาซึ่งความขัดแย้งเข้ามาสู่ตัวคุณสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ขอให้วางตัวเว้นระยะห่างเอาไว้ให้ดีด้วย ใบที่สิบ เก้าเหรียญ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณเองค่อนข้างจะมากในระยะนี้ ซึ่งไพ่เก้าเหรียญก็นับว่าเป็นไพ่เงินในระดับแถวหน้า คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำได้รับโบนัสตกเบิก หรือว่าบางทีคุณก็ค้าขายได้ดีขึ้น มียอดมีกำไรเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น สรุปภาพรวมชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งแรกเดือนมกราคมปีหกแปด คุณนับว่าประสบ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตทั้งส่วนตัวคุณและครอบครัวเป็นอย่างดี คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน ได้รับการสนับสนุนทางการเงินที่ดีเข้ามาสู่ตัวคุณ แต่ในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายไว้บ้าง คุณอาจจะมีภาระการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ในบางเรื่อง แต่อย่างไรก็ตาม คุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้จ่ายได้อย่างไม่ขัดสน คุณมีเกณฑ์จะได้รับการติดต่อเข้ามาจากคนเก่าๆที่ห่างหายกันไปนาน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าแฟนเก่า ซึ่งคุณก็คงต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าการเข้ามา ของคนใหม่ๆเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในตัวคุณขึ้นมาได้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรา ก็ลองนำไปปรับใช้ให้เกิดความเจริญ เกิดความสุขแก่ชีวิต สิ่งใดที่มันเป็นเรื่องที่มองไม่ดี แล้วก็ไพ่ได้เตือนขึ้นมา ก็ขอให้เราลองพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีผลกระทบ กับชีวิตเราบ้างหรือไม่อย่างไร เพื่อจะได้หาแนวทางในการที่จะป้องกันหรือแก้ไข คนเราต่างก็มีวงรอบแห่งชีวิตที่แตกต่างกันไป ซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่าช่วงใดบุญกุศลที่เคยสั่งสมมาได้แสดงผลออกมา คุณก็จะมีความสุข ความก้าวหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อใดก็ตามที่กรรม หรือเวรกรรมที่เราได้สั่งสมมาในอดีต ได้แสดงผลออกมา เราก็จะมีความทุกข์เกิดขึ้นในใจ ซึ่งบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักหนาเป็นอย่างมาก ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เกิดเป็นบุญกุศลที่เพิ่มพูน เป็นทานบารมีที่มากขึ้น เพื่อที่จะมาหนุนนำแล้วก็ทุเลาเบาบางปัญหาจากเคราะห์กรรมที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตาม เพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคล เสริมสติ เสริมปัญญาแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย พร้อมกับถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่สนใจพระคาถาหรือว่าการทำนายฝันเดิมๆ ก็สามารถที่จะเปิดกลับเข้าไปดูในคลิปเก่าๆที่ลงไว้ได้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขต้อนรับปีใหม่ ปีมะเสง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ